แข่งกันใครสายตาดีสุดระหว่างเด็กกับคนหล่อ เธอก่อนเลย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยมันเริ่มมองไม่เห็นนะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยไหนอะทำไมมันมองไม่เห็นอะ
เห็นไหม ตาดีหรือเปล่าเนี่ยเธอจะเป็นซี
ไม่ ไหนอะทำไมมันไม่เห็นอะอันนี้หรือเปล่าฉันตาย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตาดีนะเนี่ย
อันนี้ฉันอะไร นี่
เฮ้ย
เฮ้ย อันสุดท้าย อ๋อ เดี๋ยว ไหน
เฮ้ย อันสุดท้ายที่จะถูกหมดเลยแวนซี่
ไหนฉันไม่เห็นนะอันนี้
เฮ้ย ต่อไปตาฉันเธอคิดว่าฉันถูกไม่หมดดูความเร็วอ่า อ่า อ่ามันจะไปยาก อะไร
อันนี้เธอหยุดทำไม
อะไร
เธอไม่มีวันชนะหรอก
อะไร ไหนอะทุกคน อะไร คืออะไรอะแฟนซี
อ๋อฉันเห็นแล้ว อ้าว ฉันทำผิดเหรอเมื่อกี้ฉันเห็นงานนี้
ใครชนะคอมเมนต์มา
อืม